ศาลาสิบสาม แต่งงานกับผี ก่อนแต่งงานสมัยนี้ เชื่อว่าเรามักจะพบเห็นหลายๆคู่ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ต่างแยกกันนัดหมายเป็นเพื่อน กลุ่มแก๊งของตัวเองมากินเลี้ยงสังสรรค์ ยิ่งถ้ามีฐานะทางการเงิน และสังคมดีด้วยแล้ว การจัดงานให้ถึงพร้อม มีทั้งดนตรีอาหาร เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ ก็สามารถทำให้สนุกกันได้อย่างเต็มที่ จะเรียกว่าเป็นไปตามเทรนด์ดาราเหล่าเซเลบคนดังที่จัดปาร์ตี้สละโสด ก่อนจะจัดงานแต่งจริงก็ว่าได้ การัน หนุ่มโสดเป็นลูกชายเจ้าสัว ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดทั้งภาคเหนือ พ่อของเขามีธุรกิจมากมาย ทำให้ตระกูลของพวกเขา เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่ และจังหวัดใกล้เคียง แต่การที่เขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียว จึงทำให้ถูกเลี้ยงดูตามใจมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆทำให้การันเติบโตมากลายเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ ที่ไม่ได้สนใจเรื่องการสืบต่อกิจการที่พ่อ ผู้เป็นเจ้าสัวสร้างไว้ให้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าสัว ต้องบังคับให้เขาแต่งงานกับลินดา หญิงสาวที่มีฐานะเท่าเทียมกัน ฝ่ายลินดาเอง เธอก็ไม่เห็นด้วย และไม่พอใจกับการคลุมถุงชน ของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย แต่สุดท้ายเธอ ก็คัดค้านอะไรไม่ได้ เธอจึงต้องจำยอมแต่งงานกับการัน หลังจากทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย ได้ดูฤกษ์แต่งงานให้พวกเขาแล้ว ก็ได้จัดแจงหาวันที่ทั้งคู่ ไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง เพื่อนำมาเตรียมไว้สำหรับจัดแสดงในงานแต่งของพวกเขาเอง ในวันนั้นดูเหมือนว่าลินดา จะมีท่าทีไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นัก แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชายอย่างการันเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรไปด้วย ก่อนวันแต่งงานของพวกเขา ทั้งสองต่างก็นัดกันจัดเลี้ยงปาร์ตี้สละโสด ฝ่ายชายเองยิ่งสนุกสนาน เพราะสำหรับเขาแล้ว คิดว่ามันไม่เสียหายอะไร ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็แค่เลิกลากันไป แต่สำหรับลินดาแล้ว ถือว่าการแต่งงานครั้งนี้เป็นความเจ็บช้ำที่เธอไม่สามารถเลือกคู่ครองเองได้ ซึ่งตัวของเธอเองนั้น อันที่จริงก็พอมีคนที่ชอบอยู่ในใจแล้ว คืนปาร์ตี้สละโสดของลินดา จึงมีแค่เครื่องดื่ม เพื่อทำใจกับอนาคตของตัวเอง และระบายความทุกข์ใจ กับแค่เพื่อนฝูงเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นาน งานแต่งของพวกเขาก็ถูกจัดขึ้น อย่างสมฐานะทั้งสองฝ่าย มีแขกเหรื่อมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย เมื่อได้เวลาส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอตามประเพณี ทางบ้านของทั้งสอง ก็กำชับว่าคืนนี้ ห้ามทั้งคู่ออกจากห้องหอเป็นอันขาด โดยทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ใช้บ้านของการัน ซึ่งเขาอยู่อาศัยกับพ่อ จัดเตรียมไปห้องหอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หลังจากผู้ใหญ่เข้าทำพิธีส่งตัวเข้าหอแล้ว ทุกคนก็ทยอยกลับกันออกไป ทำให้ห้องมีแต่คู่บ่าวสาวเท่านั้น ตอนนั้นเองที่การันเห็นลินดา เธอหายวับไปต่อหน้าต่อตาของเขาทั้งชุดเจ้าสาว ทำให้เขาถึงกับต้องยกมือขึ้นขยี้ตา แต่พอได้ยินเสียงในห้องน้ำ เขาจึงคิดว่าตัวเองตาฝาดไปเอง ด้วยอาการมึนเมาจากงานเลี้ยง การันจึงเริ่มถอดสูทชุดเจ้าบ่าวออก แล้วล้มตัวลงบนเตียง ด้วยความอ่อนเพลียจากการรับแขกเหรื่อในงาน เขายังคงได้ยินเพียงเสียงในห้องน้ำเท่านั้น เหมือนกับว่าลินดาคงกำลังอาบน้ำอยู่ เวลาผ่านไปสักครู่ใหญ่ เขาก็เห็นร่างของลินดา เธอออกมาจากห้องน้ำ ในขณะที่การันนอนตะแคงอยู่บนเตียง ทำให้เขามองเห็นเธอในชุดนอนสีขาวกระโปรงยาวถึงตะตุ่ม แต่เท้าของเธอมันไม่ติดพื้น เขายังคงจ้องมองไปที่ตรงพื้น เหมือนกับว่าตัวของเธอ ค่อยๆลอยมาช้าๆไม่เหมือนอากับกิริยาคนเดินตามปกติ ตอนนั้นเขาจึงลุกขึ้นนั่งบนเตียงในทันที เขาเห็นร่างของเธอที่ขาวซีด กำลังยืนก้มหน้าลงมาจนผมปิดบริเวณใบหน้าของเธอ กาลันจึงรีบลงจากเตียงนอน มายืนบริเวณข้างเตียง เขาเห็นว่าลินดา ค่อยๆหันมามองที่เขาด้วยสายตาเกลี้ยกล่อม การันตัดสินใจเดินเข้าไปห้องน้ำ โดยที่ไม่ได้สนใจเธอ เขายืนมองตัวเองในกระจกตรงอ่างล้างหน้า ก่อนจะก้มลงเอามือกวักน้ำใส่ใบหน้า เพื่อให้ตัวเองสางจากอาการเมา เขาคิดในใจว่า ผู้หญิงคนนี้ ช่างทำตัวแปลกๆเสียจริง พร้อมทั้งหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กขึ้นมาเช็ดหน้า แล้วเดินออกมาจากห้องน้ำจากนั้นเขาก็พบว่าร่างของลินดา นอนอยู่บนเตียงแล้ว การันสังเกตลักษณะที่ร่างของเธอ ยังคงนอนแข็งทื่ออยู่ราวกับหุ่น สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆจากร่างกายเธอ แม้แต่แรงกระเพื่อมตามจังหวะของการเต้นของหัวใจ เขาคิดว่าลินดา ก็จัดอยู่ในระดับสาวสวยแหละ เขาเองที่ได้แต่งงานกับเธอ ก็รู้สึกเป็นเกียรติกับเขาและครอบครัวอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าเธอกลับแสดงอาการไม่พอใจในตัวเขา ทำให้เขาไม่อยากล่วงเกินเธอ เขาจึงพูดกับเธอไปว่า คุณนอนเถอะนะ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก คุณไม่ต้องกลัวผมขนาดนั้น เขาพูดเพื่อให้เธอคลายกังวล พอเห็นสภาพเธอนอนแข็งทื่อ ก็นึกในใจว่าเธอคงจะกลัว จากนั้นเขาก็เอื้อมมือไปปิดไฟ แล้วล้มตัวลงนอนหันหลังให้กับเธอ เขายังรู้สึกมึนหัวกับฤทธิ์แอลกอฮอล์ ที่แขกส่งให้เขาดื่มในงานเลี้ยง ตอนนั้นลินดาเธอยังคงเงียบไม่ตอบอะไรกรันจึงหันหน้ากลับมาหาเธอ เพื่อที่จะห่มผ้าให้กับเธอ แต่เขาเห็นว่าผ้าห่มที่เขาห่มให้ มันกลับทะลุร่างของเธอ ลงไปกองกับพื้นที่นอนเสียเฉยๆเหตุนี้เอง ทำให้เขาชะงักลุกขึ้นถอยหลังไปนั่งอย่างปลายเตียง เพื่อความแน่ใจกลันค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ร่างของอินดาอีกครั้ง ก่อนลองเอามือจับที่แขนเธอดู ตอนนั้นแขนของเธอเย็นเฉียบยิ่งกับน้ำแข็ง และเธอนอนนิ่งไม่ไหวติงใดๆมันทำให้เขาตกใจ รีบเรียกชื่อเธอในทันที พร้อมกับกดสวิตช์ไฟที่หัวเตียงนอน คุณ คุณ คุณลินดา คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เขาเอื้อมมือเพื่อแตะเรียกเธอให้ตื่นขึ้น แต่คราวนี้เมื่อมือเขาแตะไปที่ตัวเธอ มือเขากลับทะลุผ่านร่างเธอไปอีก เขารวบรวมความกล้า และทำเช่นเดิมอีกครั้ง แต่มันก็เป็นเหมือนครั้งแรก เหตุการณ์ทั้งหมดทำเอาเขาถึงกับสางเมาในทันที ตอนนั้นการานพยายามตั้งสติ ก่อนที่จะกระโดดลงจากเตียง พร้อมกับผ้าห่มที่ติดมือเข้าไป สายตาของเขายังคงจ้องมองที่ร่างของลินดา ร่างที่ตอนนี้ มองดูคล้ายเป็นเงาของเธอ ค่อยๆเคลื่อนไหวโดยลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆจากนั้นใบหน้าของเธอ ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองที่เขา ตอนนั้นเองที่ทำให้เขามองเห็นชัดเจนว่ามันมีสีแดงๆลักษณะเหมือนเลือดไหลออกมาทางจมูกของเธอ แล้วมันค่อยๆหยดลงบนที่นอน กาลันเริ่มถอยร่นไปที่ประตูทางออก เพื่อที่ออกไปจากห้องนี้ แต่เขาพบว่าประตูลูกบิด มันถูกล็อกมาจากด้านนอก เขารู้ในทันทีว่า คงเป็นเจ้าสัวพ่อเขาเอง ที่เกรงว่าเขาจะออกจากห้องหอ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆในวันเข้าหอของตัวเอง จึงได้ล็อกประตูไว้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เขาจึงกลับมายืนตั้งหลักตรงมุมห้อง ที่ติดกับประตูทางออก เขาเห็นร่างของลินดา ลุกขึ้นช้าๆก่อนที่จะเดินไปที่กระจกภายในห้อง เธอนั่งลงหน้ากระจก แล้วหยิบหวีขึ้นมาแปรงผมของเธอเอง และทำราวกับว่าไม่มีเขาอยู่ในห้องนั้นด้วย หน้ากระจกที่เธอนั่ง การันเห็นเงาสะท้อนในกระจก มันกลับไม่มีภาพของเธอสะท้อนกลับมา ตอนนั้นเองที่ทำให้เขามั่นใจในความคิดของตัวเองทันทีว่า เขาโดนผีหลอกเขาให้แล้วแน่ๆแต่เขายังอดคิดโต้แย้งในใจไม่ได้ว่า แล้วมันเป็นผีใครล่ะ ถ้าเป็นผีของลินดาจริงๆ เธอจะผ่านพิธีแต่งงานกับเขามาได้ยังไง เมื่อคิดได้เช่นนั้น การันจึงใช้มือตบหน้าตัวเองอย่างแรง เสียงฝ่ามือของเขากระทบเข้ากับใบหน้า เขาเองยังรู้สึกเจ็บอยู่ นี่เขาไม่ได้ฝัน หรือเมาอยู่แน่นอน แล้วเสียงตบหน้าของเขา ก็ทำให้เงาร่างของลินดาที่นั่งอยู่หน้ากระจก หันมามองเขาตามเสียงที่ดังขึ้น เธอจ้องมองมาด้วยสายตาเอาเรื่อง จากนั้นคอของเธอที่เพียงแต่หันมามอง มันค่อยๆหมุนไปรอบๆตัว จนคล้ายกับว่ามันหมุนได้รอบเป็นวงกลม การันถึงกับขาสั่น ทรุดตัวลงนั่ง ติดกับมุมห้อง จากนั้นจึงค่อยๆขยับตัวไปที่ประตูห้อง แล้วจึงตะโกนเรียกหาคนข้างนอกสุดเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ตอนนั้นเองที่ร่างของเธอหายแวบไปจากเก้าอี้หน้ากระจก และยังอยู่ในขณะที่เขาก้มหน้ามุดลงไม่กล้าจ้องไปที่ตรงจุดเดิม ร่างบางๆของลินดา ก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา ด้วยความกลัวสุดขีด มันทำให้เขาเอาผ้าห่มที่ดึงติดมือมาคลุมโปงตรงศีรษะ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้ที่เขานั่งคลุมผ้าอยู่หน้าประตูห้องนั้น ก่อนที่จะทนต่อไปไม่ไหว และเขาก็ค่อยๆเลื่อนผ้าคลุมลงจากหัวช้าๆและแอบมองเข้าไปส่วนอื่นของห้อง เขาก็ยังพบว่าร่างของลินดา ยังคงเดินวนเวียนไปมาอยู่ในห้อง และคล้ายกับว่าเธอจะรู้ทัน เธอหันมาจ้องเขาตาเขม็ง เมื่อการันเห็นเช่นนั้น เขาจึงเอาผ้าคลุมศีรษะไว้อย่างเดิมด้วยความกลัว คราวนี้เขาคิดว่าคงไม่กล้าเปิดผ้าออกมามองอีก ด้วยความเพลียที่มีมากขึ้น เพราะไม่ได้นอนเลย ทำให้เขาเกือบหมดสติอยู่ตรงนั้น การันมารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อหูได้ยินเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านนอก พร้อมกับเรียกชื่อเขา ด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น และคุ้นเคยกับน้ำเสียงนั้นดี เพราะเขาจำได้แม่นว่า เป็นเสียงของแม่นม ที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆคุณรัน คุณนันคะ ตื่นหรือยังคะ คุณพ่อให้ป้ามาเปิดประตูเรียกคุณ กับคุณดาไปตักบาตรค่ะ การันก็ค่อยเอื้อมมือเปิดประตูห้อง ด้วยความอ่อนเพลียและเหนื่อยล้า เขารู้สึกคลายร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง เหมือนคนใกล้ตาย เพราะเจอกับความกลัวและภาวะเครียดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา สภาพของเขาในตอนนั้น ทำให้ป้าผู้เป็นแม่นมที่เห็นก็ถึงกับตกใจ เธอถามเขาในทันทีที่เห็นหน้าว่า คุณรัน เกิดอะไรขึ้นเลยครับ แล้วคุณลินดาล่ะคะเธอหายไปไหน ป้าไม่เห็นเธอในห้องเลย แม่นมถามเขาพร้อมกับเดินตามหาลินดาทั่วห้อง เขาได้แต่ยกมือขึ้นและเชิงบอกกับเธอว่า ไม่ต้องหาแล้ว ตอนนั้นแม่นมเธอจึงช่วยพยุงเขาลุกขึ้นจากตรงนั้น หลังจากพากันเดินออกมา เขาก็ตัดสินใจบอกกับแม่นมเป็นคนแรกว่า ลินดาไม่ใช่คน เธอเป็นผีไปแล้ว เมื่อแม่นมได้ฟังเช่นนั้น ก็ยังคงหน้านิ่วคิดสงสัยในตัวเจ้านายของเธอ จะว่าสติไม่ดีก็ไม่ใช่ เพราะดูจากสภาพแล้ว ตาของคุณรันดูอิดโรยคล้ายกับคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน และยังมีอาการผวา ไม่ยอมปล่อยผ้าห่มที่คลุมติดตัวเดินลงมาด้านล่าง พร้อมกับเธอที่ไปอยู่ตัวเขาไว้ ตอนนั้นเองที่เดินมาเจอเจ้าสัว พ่อของเก้ารัน ซึ่งกำลังนั่งรอเขากับลินดา เพื่อจะให้ทั้งคู่ไปใส่บาตรพระร่วมกัน ตามประเพณีหลังจากบ่าวสาวเข้าหอ แต่หลังเจ้าสัวเห็นสภาพของลูกชายตัวเอง เขาก็กลับต้องถามเชิงตำหนิว่า แกเป็นอะไรไปอีกแล้ววะไอ้ลัน และหนูดาล่ะ ทำไมไม่ลงมากับแก หรือแกไปทำอะไรเขาหรือเปล่า เขาตอบกับเจ้าสัวไปทันทีว่า พ่อขึ้นไปดูเองแล้วกันครับ พ่อให้ผมแต่งกับผีนะสิ เมื่อที่บ้านของการันตามหาลินดาแล้วไม่เจอ ทางเจ้าสัวจึงโทษลูกชายของเขาเอง ด้วยเข้าใจว่าการันคงทำตัวไม่ดีใส่ลินดา ทำให้เธอหนีหายไป และไม่ว่าตัวการันจะพยายามอธิบายให้เจ้าสัวฟังเท่าไหร่ เขาก็ไม่เชื่อ ชายหนุ่มจึงพูดขึ้นมาว่า พ่อก็คิดดูเองแล้วกันนะครับ พ่อล็อกประตู ขังผมไว้อย่างนั้น นี่มันเข้าหอบ้าอะไร ผมนี่แหละ ที่จะตายไปด้วย เจ้าสัวเลิกคุยกับลูกชาย ก่อนจะติดต่อไปทางบ้านของลินดา ทางโน้นก็กล่าวโทษการัน หาว่าเขาทำให้ลินดาหายตัวไปเช่นกัน ตอนนั้นปลายสายคงมีแต่น้องสาวของลินดา ที่เธอกลับบอกทุกคนว่าให้ใจเย็นๆกันก่อน เพราะเธอเองก็รู้สึกว่าตัวเองเจอเรื่องแปลกของพี่สาว มาตั้งแต่วันแต่งงานแล้ว เธอเริ่มเล่าให้ฟังว่า บางทีเห็นลินดาเป็นแค่เงาบางๆในชุดเจ้าสาว ซึ่งมองทะลุผ่านได้ บางครั้งเหมือนเธอหายแวบไปแวบมาได้ เธอเองก็คิดว่าเธอคงจะตาฝาด และยิ่งช่วงเช้าตรู่ที่เธอตื่นขึ้นมาดื่มน้ำเธอเองก็ยังแปลกใจที่เห็นพี่สาวในชุดนอนสีขาว เดินเข้าห้องตัวเองที่บ้านไป เธอจึงเดินไปดูห้องของลินดา แต่ก็ไม่เจอกับพี่สาวเธอ และอันที่จริง จะเจอได้ยังไง เมื่อลินดาควรจะอยู่บ้านของการัน การหายตัวไปของลินดา ทำให้ทางบ้านของเธอเอง เริ่มออกตามหา แม่กับน้องสาวของเธอตรงไปที่คอนโดส่วนตัวของลินดาเป็นทีแรก เพื่อเช็คดูว่าเธออยู่ที่คอนโด ที่เธอซื้อทิ้งไว้สำหรับพักผ่อน ในเวลาที่เธอไม่ได้กลับมาบ้านหรือไม่ น้องสาวลินดาที่เคยไปหาพี่สาวที่คอนโดอยู่บ้าง นำแม่ขึ้นไปที่นั่น เมื่อไปถึง หลังกดรหัสประตูที่น้องสาวสาบ และเปิดประตูห้องเข้าไป ทั้งสองคนก็ได้กินอะไรบางอย่าง น้องสาวจึงเรียกหาพี่ของตัวเองในทันที พี่ดา พี่ดา อยู่หรือเปล่า เธอเปิดประตูห้องนอนของพี่สาว ก่อนจะเห็นพี่สาวนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง ในชุดนอนสีขาวยาว เธอจึงเอามือเขย่าตัวพี่สาวเบาๆ ก็จะพบว่าลินดาตัวแข็งทื่อ เมื่อเธอพลิกตัวพี่สาวหงายหน้าขึ้น ก็เห็นคราบเลือดไหลแห้งบริเวณจมูก ตอนนั้นเองที่เธอสังเกตเห็นว่าบนชั้นวางของข้างเตียง มีขวดยานอนหลับหล่นเกลื่อนกลาดเต็มพื้นห้องอีกด้วย แม่ แม่ พี่ดาตายแล้ว น้องสาวของลินดา ตะโกนบอกกับแม่ของเธอ ที่เดินคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องรับแขกภายในคอนโด เพื่อตามหาลินดากับเพื่อนๆพี่สาวของเธอ แม่เองพอได้ยินอย่างนั้น ก็ถึงกับช็อกกรีดร้องไห้โฮไปเช่นกัน หลังจากทางครอบครัวของลินดาติดต่อมาให้คนย้ายร่างของลินดาออกมาจากคอนโดแล้ว ต่อมาการันจึงทราบข่าวการตายของลินดา จากครอบครัวของเธอ สาเหตุที่ครอบครัวลินดาบอกคือ เธอได้ดื่มไปอย่างหนักในงานปาร์ตี้สละโสด ที่จัดขึ้นก่อนงานแต่งงานแค่คืนเดียว และเธอได้ทานยานอนหลับไปในปริมาณมาก ทำให้เธอเสียชีวิตจากอาการโอเวอร์โดส และต้นเหตุจึงที่ลินดาเธอต้องลงเอยเช่นนี้ เพื่อนๆของลินดาบอกว่า เธอเองไม่พอใจกับการแต่งงานที่ทางผู้ใหญ่บังคับเธอ แต่ทีแรกที่ครอบครัวได้ฟังจากเพื่อนของเธอแล้ว เพื่อนๆก็บอกว่าเธอไม่น่าคิดฆ่าตัวตาย อาจเป็นเพราะแอลกอฮอล์ที่เธอดื่มมากไป และประกอบกับการกินยาเกินขนาด จึงทำให้เธอเสียชีวิต จากงานแต่งงานที่ควรลงเอยด้วยความสุข ความยินดี การันกับเจ้าสัวกลับต้องไปงานศพของลินดา เพื่อไว้อาลัยให้กับเธอแทน หลังจากนั่งรถกลับออกมาจากงานในวันเผาศพลินดาเสร็จ ขณะนั่งรถกลับบ้าน เจ้าสัวได้พูดเชิงสอนการันว่า แกดูตัวอย่างนะ หนูดา ขนาดเธอตายไปแล้ว ยังมีความรับผิดชอบ ต่องานแต่งของเธอ ตัวแกล่ะ เคยรับผิดชอบอะไรได้บ้างไหม ขอแค่ครึ่งหนึ่งของหนูดาก็ไม่ได้ เลิกทำตัวเสเพ หัดทำงานทำการเสียบ้างได้แล้วนะ กาลันนั่งฟังเจ้าสัวผู้เป็นพ่อ ทำให้เขายิ่งโกรธและพูดตอบกลับไปในทันควันว่า พ่อจับผมบังคับผมแต่งงานกับผี เข้าหอกับผีนี่นะ พ่อลองมาเป็นผมสิ คิดแล้วยังหลอนไม่หาย เจ้าสัวฟังลูกชายหัวแก้วหัวแหวนบ่น พร้อมกับส่ายหน้าและพูดไปว่า เออ คนอย่างแกเนี่ยนะ มันสมควรโดนแบบนี้แหละ จะได้เลิกบ้าทำตัวไร้สาระสักที สุดท้ายการันก็ไม่ได้พูดจาโต้ตอบผู้เป็นพ่ออีก แต่เขาก็ได้แต่นั่งคิดว่า คงถึงเวลาที่เขา ควรทำตัวให้เป็นประโยชน์ ให้พ่อพึ่งพาเขาได้บ้าง เพราะพ่อเขาก็แก่มากแล้ว และเขาเองก็ยังคงสงสารลินดาอย่างมาก ที่เธอต้องมาตายจากไปก่อนวัยอันควร ทั้งที่เธอสวยและโปรไฟล์ดี ถ้าเธอยังอยู่ เขาอาจจะชนะใจเธอ เพื่อให้เธอเป็นภรรยาของเขา ได้อย่างสมัครใจในสักวัน แต่มาคิดแล้ว มันก็เพราะครอบครัวของเราทั้งสองฝ่าย ที่ทำให้เกิดเรื่องเศร้าเช่นนี้ เขาเองยังหลอนไม่หาย ได้แต่ภาวนาขอให้ลินดา ไปสู่ภพภูมิที่ดี แล้วเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้